ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทางฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง
สู่สมัยศรีอริยเมตไตรย บัญญัติแห่งพระผู้เป็นเจ้า สิ้นยุคสมัยหมายเลขเก้า ภาคที่หนึ่ง หุ่น มีการแสดงที่เรียกว่าเป็นการแสดงหุ่นกันอยู่ทั่วทุกมุมโลก ทำไมนะถึงเป็นแบบนั้น เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นปรากฏขึ้นมาเป็นความตั้งใจ เป็นร่องรอยที่พระองค์สร้างไว้เพื่อให้เรา เพื่อให้คนเราได้ติดตามค้นหาค้นพบแหล่งความจริงแท้ของกำเนิดชีวิต เป็นลายแทงที่นำเราไปสู่ขุมสมบัติที่มีค่ายิ่งนั้น คือการมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ การมีชีวิตที่หลุดพ้นจากตะกละ การมีชีวิตที่ยืนนานอย่างแข็งแรง การมีชีวิตที่ไม่ต้องบรรทุก แบกสิ่งสมมุติสร้างจนหลังเอน คอมิกส์ หุ่นกบตัวเขียวเจ้าเสน่ห์ เมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น มีลีลาและท่าทางราวกับเป็นกบพูดได้จริงๆ ทั้งๆที่มันก็เป็นหุ่นที่ต้องถูกเชิดด้วยมือของผู้ที่สร้างขึ้นมา เสียงของมันก็กลายเป็นเสียงที่ดัดขึ้นมาจากคนที่เชิดมันอยู่ คนบางคนนั้นสามารถเชิดหุ่นทำเสียงเลียนท่าทางได้หลายๆตัว ตัวไปพร้อมๆกันได้ เขาสามารถพูดคุยกับหุ่นที่เขาเชิดมันอยู่ ดัดเสียงเป็นตัวบุคลิกของหุ่น ที่แตกต่างจากผู้ที่เป็นผู้เชิดโดยอย่างสิ้นเชิง เขาสามารถทำได้ราวกับว่าเขากำลังคุยกับหุ่นที่มีชีวิตจริงๆ ทั้งๆที่ความคิดของเขากับความคิดของหุ่นมาจากแห่งเดียวกัน คือตัวคนเชิดเอง คนไทยเรานั้นก็มีหุ่นเหมือนกัน มีทั้งหนังตะลุง มีทั้งหุ่นกระบอก มีทั้งละครลงเล็กๆ แต่เพราะเป็นต้นแบบ เราเป็นจุดเริ่มต้น เราจึงต้องแยกคนเชิดกับคนพากย์เรื่องพากย์เสียงต่างหน้าที่กัน แต่ทั้งหมดนั้นมันก็ถูกทำให้สมบูรณ์ครบถ้วนที่แผ่นดินตรงข้าม และแผ่นดินนั้นคือสหรัฐอเมริกา จึงเป็นดินแดนแห่งความสำเร็จหลายๆอย่าง พอกพูอยู่ที่นั่น เพราะมันเป็นไปตามกฎแห่งการสร้าง แล้วสุดท้ายที่สุด ความจริงแท้ก็ต้องกลับมาเปิดเผยที่แผ่นดินที่เป็นต้นกำเนิดนั่นเอง ถ้าเราดูภาพยนตร์ที่คนตะวันตกสร้างในขณะนี้ ทุกอย่างนั้นมันคือการสะท้อนในสิ่งเดียวกันกับที่ปรากฏเป็นตัวหนังสือชุดนี้ ลองชมกันให้ดีๆสิ ทั้งเนื้อหา ชื่อเรื่อง โครงสร้าง เรื่องมันเป็นไปพร้อมๆกับความจริงแท้ที่จะปรากฏออกมาในอีกซีกโลกหนึ่ง คำทำนายของนอสตราดามุส คัดมาจากหนังสือนอสตราดามุส โดยเจริญวัฒนศิลป์ เมื่อเราอ่านนิทาน สิ่งที่เรามักจะพบในนิทานเสมอๆก็คือนางฟ้าที่เมตตาที่คอยปกป้องคุ้มครองผู้ที่ควรได้รับการปกป้องเสมอ ทำไมต้องมีนางฟ้าเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เรื่อยๆนะ เหมือนดั่งเช่นนิทานเรื่อง พีนอส คีโอ แค่ชื่อเรื่องเราก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างแล้วว่า ถ้าเราหาหนังสือเรื่องนี้จากต้นฉบับภาษาอิตาลี ที่มีคนนำมาแปลเป็นภาษาไทย เราก็จะเห็นว่าเขาเขียนว่า ปีน็อกคีโอ แต่ถ้าไปเช่าซีดีจากร้านให้เช่า เราก็จะเห็นว่าภาคที่วอลต์ดิสนีย์นำมาวาดเป็นการ์ตูนนั้นเขียนว่า พีนอสคีโอ แต่ถ้าเราไปหาหนังสือการ์ตูนที่เขาทำขายกัน เราก็จะได้เห็นเขาเขียนว่า พีนอสคีโอ แล้วชื่อนั้นสำคัญไฉน รูปแบบของการสะกดคำที่เราเห็นนั้น ไม่ใช่สาระสำคัญเลย จะต้องไปถกเถียงกันทำไม ใครผิดใครถูก เราเถียงกัน เราก็กลายเป็นเหยื่อที่ถูกไก่ล่อไป คนบางคนพอได้ฟังคนอื่นพูดทีไร ชอบสอนไวยากรณ์เสมอว่า อย่าพูดอย่างนี้ไม่ได้ เขียนอย่างนี้ไม่ได้ ออกเสียงอย่างนี้ไม่ถูก เขาผู้นั้นก็เป็นเพียงคนเดินหลงทางตามไก่ที่ชื่อไวยากรณ์ไปเท่านั้นเอง มันไม่มีสิ่งใดเป็นกฎเกณฑ์แน่นอนตายหรอกว่า สิ่งนั้นถูกสิ่งนี้ผิด เพราะโลกนี้คงไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ถ้าไม่มีชีวิตที่เกิดมา มีความเหลื่อมล้ำกันไป วนกันครบจนเป็นวงกลม พีน็อกคิโอ เป็นปริศนาที่บอกอะไรแก่คนเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหุ่นกระบอกที่อยากกลายเป็นเด็กจริงๆขึ้นมา ต้องไม่พูดจาโกหก ต้องรักการศึกษาเล่าเรียน ต้องแสวงหาความรู้ ต้องไปหลงคนที่มาชักชวนให้เดินทางผิด เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะต้องกลายเป็นสัตว์ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าสัตว์สี่เท้าที่คนเอาไว้ใช้งาน ต้องมีความอดทนต่อการถูกยั่วยวน การถูกชักชวนให้หลงไหลไปกับการท่องเที่ยวเล่นสนุกสนาน ต้องกล้าเผชิญ ต้องกล้าหาญเผชิญหน้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องประสบอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวตามไปว่าเราเป็นแค่หุ่นจะเข้าไปสู่กับปลาตัวใหญ่ได้อย่างไร เราเป็นแค่สิ่งถูกสร้างจะได้กลายเป็นคนจริงๆ มีชีวิตเป็นของตนเองได้อย่างไร ต้องเสียสละ ต้อง ต้องตอบแทนผู้มีพระคุณ แต่จะต้องตอบแทนด้วยอะไร เรามองเห็นกันไหมว่า เวลาที่คนมาหยิบนำคำนำฐานะ ความเป็นอยู่ที่ดีมาหลอกล่อเรานั้น เราหลง เมื่อเราได้หลงเข้าไปกับคำพูดคำนี้ เราก็จะต้องทำงานกับสาย ตัวแทบขาด เพื่อผลิตสินค้าออกมาขายแลกกับเงิน แล้วก็นำเงินที่ได้มาไปซื้อสินค้าที่เขาบอกว่า การมีสินค้าเหล่านั้นไว้ในครอบครองของเราถือได้ว่าเป็นเครื่องแสดง เป็นเครื่องแสดงว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ว ทัดเทียมคนอื่นๆในสังคมแล้ว ลองไต่ตองดูซิว่าใครเป็นคนขายสินค้าเหล่านั้น ก็คนที่มาโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าเราจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเราดีขึ้น เห็นไหมว่ามันช่างเหมือนเจ้าตัวร้ายในนิทานเรื่องนี้จริงๆ ผลของการที่เด็กๆหลงเชื่อตามเขาไปนั้น เด็กๆก็กลายเป็นล่าง เป็นลา เอาไว้ใช้งานเหมือนคนเราไหม ที่ต้องถูกยุยงต้องเอ่อกู้เงินไปทำงาน ไปสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างธุรกิจ ซึ่งเราอยู่ในแบบเดิมๆของเราก็ดีอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ไม่ต้องมีชีวิตที่รีบร้อน เร่งร้อน ลนลาน แล้วลองคิดดูว่าคนที่นั่งรอนับเงินนั้นคือใครกัน เราใช้แรงงานตัวเราหาเงินมา แล้วเงินมันไปอยู่กับใคร
ที่ให้
ระบบทุนนิยมที่เศรษฐกิจมันต้องหมุนไป แต่มันหมุนจากคนจนๆที่ทำงานตัวเป็นเกลียวไหลไปอยู่ที่คนที่มีเงิน ที่มีต้นทุนมากๆ ขุดบ่อใหญ่ๆไว้รอใส่เงิน รอท่าอยู่เดียว การ์ตูนแต่ละเรื่องสอนอะไรแก่เรา การ์ตูนสอนว่าอย่ายึดติดกับโลกที่เราสมมุติขึ้นมาเลย ดังนั้นโลกของการ์ตูนนั้นมันจึงมีเรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะเหลือเชื่อเกินขึ้น เกิดขึ้นได้เสมอ เช่น เจ้าแมวเกเรตัวใหญ่ ถูกยิงจนล่างพุน กินน้ำ น้ำก็ไหลออกมาตามรูที่ถูกยิงจนหมด แต่แป๊บเดียวมันก็กลับมาแผงฤทธิ์ได้เหมือนเดิม ใน ในภาพการ์ตูน ก็คือเรื่องราวที่พระองค์สร้างไว้สอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดว่าร้ายนั้น เรากำจัดมันไปไม่หมดหรอก จะฆ่าให้ตายก็ไม่อาจจะกำจัดสิ่งที่เราคิดว่าเลวร้ายเหล่านั้น ให้หมดไปจากโลกนี้ เหมือนการ อ่า เรียกว่าเหมือนการได้ยิงแมว ยิงเจ้าแมวที่เกเรจนร่างพรุนนั้น มันก็ยังมีแมวเกเรแบบเดิมออกมาอาละวาดอีกจนได้ หน้าตาอาจจะเหมือนกันจนเราคิดว่าเป็นตัวเดียวกัน แต่พฤติกรรมเกเรต่างกัน คนที่วาดนั้นไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นหรอก ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เพราะพระองค์ให้ความคิดแก่เขามาว่า ให้เขาวาดออกมาแบบนี้ พระองค์ให้ตัวอย่างไว้ว่าหุ่นที่ทำจากไม้ที่มีการกระทำมีพฤติกรรมราวกับเป็นคนที่เสมือนจริงๆนั้น จะไม่จะได้เป็นคนที่จริงๆสมใจ เมื่อมีความกล้าหาญอดทนและเสียสละไม่พูดโกหก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะนี่คือช่วงเวลาที่มีชีวิตที่พระพุทธองค์ พระองค์สร้างให้มีหนึ่งหัว มีตัว มีสองแขน มีสองขา ได้เกิดเป็นคนจริงๆขึ้นมา คนที่เป็นผู้สังเกตการณ์ คนที่รู้จักพอ คนที่จะได้อยู่ในโลกนี้ไปนานๆ เฝ้าดู ชีวิตอื่นๆ เวียนว่ายตายเกิดกันต่อไป ทางโหราศาสตร์ จึงกล่าวว่า คนเกิดจากธาตุไม้ที่ใช้ทำหุ่นกระบอก เพราะคนเป็นเพียงหุ่นที่พระองค์สร้างขึ้น พระองค์แต่งตัวให้ พระองค์สร้างฐานะให้ พระองค์ดัดเสียงให้ พระองค์ นำทางความคิดให้ พระองค์ ทำได้อย่างไร เราคงจะได้รู้กันต่อไป พวกเราทุกคนคือ พีนอตคีโอ ดูที่จมูกของคนสิ ถ้าอยากกลายเป็นคนจริงๆ ก็ต้องทำในสิ่งที่คนอื่นทำยาก เขาเรียกว่าทำได้ยาก ทนในสิ่งที่คนอื่น ทนได้ยาก ให้ในสิ่งที่ไม่เคยได้รับจากใคร แต่ไม่ใช่ให้ฟรี เพราะของฟรีไม่มีในโลกนี้ เพราะคนเราเมื่อได้อะไรมาฟรีๆ ย่อมมองไม่เห็นคุณค่า เมื่ออยากมีชีวิตที่พระองค์ให้มาฟรีๆ แต่ก็ยังไม่รู้คุณค่า เห็นแต่คุณค่า ของชีวิตตนเอง แต่ไม่เห็นค่าของชีวิตผู้อื่น และไม่พูดโกหก และไม่เขียนเรื่องโกหก ครับ ฝากกดข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้า สื่อสารสิ่งใดผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจฉุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ
ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light. เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข มีแค่จิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I am God, I am love, I am light. เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am God, I am love, I am light. เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข